ติดตามรับฟังข่าวสารเมืองเบตง และความเคลื่อนไหวในประเด็นต่างๆ ในรายการ ห้องข่าว 93 ทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ เวลา 20:30 น.ถึง 21 น.และรีรันเวลา 9:10 น.ถึง 9:30 น.ทางสวทเบตง FM 93 MHz และวิทยุออนไลน์ radio.prd.go.th/betong โดยทีมข่าวสวทเบตง
สำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติเขต 41 เปิดโครงการจัดระเบียบสายสื่อสารบนเสาไฟฟ้าของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคประจำปี 2565 ในพื้นที่อำเภอเบตง ระหว่างวันที่ 15 กุมภาพันธ์ ถึง 7 มีนาคม 2565 ที่บริเวณหน้าอุโมงค์เบตงมงคลฤทธิ์อำเภอเบตงจังหวัดยะลานายเอกยังอภัยนาสงขลานายอำเภอเบตงเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการจัดระเบียบสายสื่อสารบนเสาไฟฟ้าของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคประจำปี 2565 ในพื้นที่อำเภอเบตงจังหวัดยะลาของสำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือกสทช.เพื่อแก้ไขปัญหาสายสื่อสารที่ไม่เป็นระเบียบเรียบร้อยด้วยการรื้อถอนสายสื่อสารและอุปกรณ์ที่ไม่ใช้งานออกจากเสาไฟฟ้าและมัดรวบสายให้เรียบร้อยเพื่อปรับปรุงภูมิทัศน์และสร้างความปลอดภัยต่อชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนนายมหามะกาเจผู้อำนวยการสำนักงานกสทช.เขต 41 กล่าวว่ากสทช.มีมติเห็นชอบในหลักการสนับสนุนการดำเนินการจัดระเบียบสายสื่อสารที่ได้รับมอบหมายจากมติคณะรัฐมนตรีซึ่งเป็นไปตามนโยบายของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีกสทช.ได้กำหนดนโยบายสำคัญและทิศทางการดำเนินงานเรื่องการจัดระเบียบสายสื่อสารลงดินเป็นเรื่องที่ต้องเร่งดำเนินการอย่างต่อเนื่องร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอาทิการไฟฟ้านครหลวงในพื้นที่กรุงเทพมหานครการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคผู้ประกอบกิจการโทรคมนาคมผู้ประกอบกิจการกระจายเสียงผู้ประกอบกิจการโทรทัศน์เพื่อให้เกิดความปลอดภัยแก่ชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนก่อให้เกิดทัศนียภาพที่สวยงามสำหรับอำเภอเบตงซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สวยงามของจังหวัดยะลาจึงมีความจำเป็นต้องจัดระเบียบสายสื่อสารในเส้นทางหลักเพื่อให้เกิดความสวยงามและเป็นระเบียบเรียบร้อยโดยได้กำหนดเส้นทางจัดระเบียบสายสื่อสารบนเสาไฟฟ้าของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคประจำปี 2565 ในพื้นที่อำเภอเบตงจังหวัดยะลาดังนี้วันที่ 15-20 กุมภาพันธ์ 2565 เส้นทางถนนสุขยางจากกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ 44 ถึงหน้าอุโมงค์เบตงมงคลฤทธิ์ฝั่งซ้ายระยะทาง 1.3 กิโลเมตรวันที่ 22-28 กุมภาพันธ์ 2565 เส้นทางถนนสุขยางจากกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ 445 ถึงหน้าอุโมงค์เบตงมงคลฤทธิ์ฝั่งขวาระยะทาง 1.3 กิโลเมตรวันที่ 1-7 มีนาคม 2565 เส้นทางถนนสุขยางที่ว่าการอำเภอเบตงถึงหน้าศาลจังหวัดเบตงฝั่งที่ว่าการอำเภอเบตงถึงศาลฝั่งเดียวระยะทาง 1.6 กิโลเมตรทั้งนี้ในระหว่างของการดำเนินการจัดระเบียบสายสื่อสารจะไม่ส่งผลให้เกิดกระแสไฟฟ้าดับแต่อย่างใดค่ะ
ติดตามรับฟังรายการห้องข่าว 93 ทางสวทเบตง FM 93 MHz และวิทยุออนไลน์ radio.prd.go.th/betong ได้ใหม่ในวันและเวลาเดียวกันนี้